สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์เมื่อเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โดยตรง แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ผมชอบนะครับผมแล้วก็เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบในเรื่องราวนี้เป็นอย่างแน่นอน เพราะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธนะครับแต่มันไม่ใช่อาวุธที่แบบทันสมัยไม่ใช่อาวุธที่มีคุณภาพไม่ใช่อาวุธที่มีประสิทธิภาพอะไรเลย วันนี้เราจะมาพูดกันถึงอาวุธพม่าประดิษฐ์กันต่างหากพวกเราเนี่ยนะครับผมน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าปืนไทยประดิษฐ์หรือว่าอาวุธไทยประดิษฐ์ถูกไหมนิยามของมันเนี่ยคืออะไรมันคืออาวุธปืนนะครับผมที่ผลิตกันขึ้นมาเองแบบผิดกฎหมายอาจจะมีคุณภาพที่ดีหรือแย่แตกต่างกันไปแต่ส่วนมากเนี่ยนะครับผมปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยจะเป็นปืนที่มีคุณภาพแย่เพราะไม่ได้มีมาตรฐานและไม่ได้รับการ คิว ซี มาจากโรงงานอาวุธนั่นเองนะครับซึ่งระบบการทำงานของปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นระบบง่ายๆเลยมีตั้งแต่เป็นระบบบรรจุลูกทางปากกระบอกนะครับผมหรือว่า muzzle load หรือถ้าเกิดคุยกันเป็นภาษาบ้านๆเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามของปืนแก๊ปหรืออาจจะเป็นระบบหักลำนะครับผมซึ่งเป็นระบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วในการใช้เป็นระบบปฏิบัติการของปืนไทยประดิษฐ์นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบมาตรฐานก็คือระบบกึ่งอัตโนมัติหรือ semi automatic ซึ่งระบบพวกนี้ส่วนมากในไทยเนี่ยมันจะเป็นการดัดแปลงมาจากปืนบีบีกันหรือไม่ก็ปืน blank gun นะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเราก็นิยามคำว่าปืนไทยประดิษฐ์แบบง่ายๆให้เข้าใจก่อนและปืนพม่าประดิษฐ์ที่ผมจะมาพูดกันถึงในวันนี้ล่ะคืออะไรมันคืออาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาเองเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ว่ามันถูกสร้างและใช้โดยกองกำลังพิทักษ์ประชาชนของเมียนมาที่กำลังสู้กับรัฐบาลทหารในตอนนี้อยู่นั่นเองนะครับถ้าเราพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธปืนในสงครามกลางเมืองพม่าในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับผมมันจะเป็นแบบจุดรวมอาวุธที่หลากหลายมากๆเลยเราจะได้เห็นอาวุธที่ทั้งใหม่ทั้งเก่าอาวุธตั้งแต่สมัยสงครามโลกอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาเองเถื่อนบ้างไม่เถื่อนบ้างถูกใช้ในกองกำลังต่างๆนะครับในพม่าเนี่ยนอกจากกองทัพกับรัฐบาลกลางแล้วยังมีนะครับผมกองกำลังของชนกลุ่มน้อยต่างๆนานามากมายซึ่งแต่ละกองกำลังแต่ละกองทัพเนี่ยนะครับผมเขาก็จะเลือกใช้อาวุธตามที่พวกเขาสะดวกตามที่พวกเขาหากันได้ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นอาวุธธรรมดาเนี่ยแหละที่ถูกส่งมานะครับผมจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียอิสราเอลนะครับผมต่างๆนานามากมายซึ่งอาวุธพวกนั้นเนี่ยเราขอจัดว่าเป็นอาวุธที่มีคุณภาพและการเป็นอาวุธนำเข้าอย่างพวกไรเฟิลตระกูล เอ อาร์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก เอ็ม สิบหก หรือจะเป็นตระกูล เอ เค นะครับผมที่ผลิตโดยรัสเซียหรือไม่ก็จีนเนี่ยชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เนี่ยครับก็เข้าถึงอาวุธพวกนี้ทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าในเรื่องของคุณภาพอาวุธเนี่ยไม่แตกต่างอะไรจากอาวุธของทางรัฐบาลกลางพม่าเลยนะครับแต่ที่มันน่าสนใจจริงๆเนี่ยมันคืออาวุธของกองกำลังกลุ่มนี้ต่างหากแหละครับกองกำลังที่เพิ่งถูกก่อตั้งขึ้นมาไม่นานมานี้เองเป็นกองกำลังของประชาชนนะครับผมที่รวมตัวกันและลุกฮือขึ้นต่อต้านการรัฐประหารการยึดอำนาจของรัฐบาลทหารนะครับผมนั่นคือกองกำลัง People's Defense Force หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนโดยรัฐบาล National Unity Government of Myanmar หรือว่า รัฐบาลคู่ขนานฝั่งประชาธิปไตยของคนเมียนมานั่นเองนะครับในสงครามกลางเมืองเมียนมาเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างจับอาวุธขึ้นต่อสู้กันโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการจับมือกันของกองกำลังหลายฝ่ายร่วมกันต่อสู้กับรัฐบาลทหารของพม่าซึ่งกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่า People Defense Force เนี่ยมีความพิเศษและแตกต่างจากกองกำลังของชนกลุ่มน้อยอื่นๆเป็นอย่างมากหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมพวกเขาเป็นกองกำลังที่รวมตัวกันโดยประชาชนทั่วประเทศมีการผสมผสานทางเชื้อชาตินะครับผมอาจจะเป็นชาวพม่าชาวไทยใหญ่ชาวกะเหรี่ยงชาวว้าอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ในกองกำลังกลุ่มนี้ได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับพวกเขาไม่ได้มีอาณาเขตไม่ได้มีพื้นที่เหมือนกับกองกำลังของชนกลุ่มน้อยต่างๆคือกองกำลังของชนกลุ่มน้อยเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีอาณาเขตมีพื้นที่ในการบริหารรายรับรายจ่ายของตัวเองซึ่งรายได้หลักๆเลยเนี่ยจากพวกชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่การสนับสนุนจากประเทศอื่นนะพวกเขาจะหาเงินได้เองเนี่ยผ่านธุรกิจสีเทาไม่ก็ธุรกิจสีดำต่างๆยกตัวอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือว่าการทำบ่อนการพนันการทำคาสิโนซึ่งรายได้พวกนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็เอามาเพื่อซื้ออาวุธซื้อเสบียงซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อมาสู้กับกองกำลังของรัฐบาลกลางพม่านั่นแหละนี่จึงเป็นเหตุผลนะครับผมที่ทำไมกองกำลังของชนกลุ่มน้อยเนี่ยถึงมีอาวุธนำเข้าที่มีคุณภาพที่มีคุณภาพมีมาตรฐานกว่าอาวุธของกองกำลัง พี ดี เอฟ อ้าวแล้วกองกำลัง พี ดี เอฟ เขาใช้ปืนกันแบบไหนล่ะพูดมาตั้งสี่นาทีกว่าแล้วเนี่ยจากที่ผมรู้นะด้วยความที่พวกเขาเนี่ยนะครับผมแทบจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายไหนๆนอกประเทศเลยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีทุนทรัพย์มากพอในการหาอาวุธมาใช้ต่อสู้กับกองกำลังของรัฐบาลทหารพม่านอกจากการเอาอาวุธของกองทัพพม่าที่เก็บมาได้เนี่ยมาใช้นะครับทางเลือกอีกอย่างหนึ่งของพวกเขาที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนทางเลือกเดียวเลยนั่นก็คือการสร้างผลิตอาวุธขึ้นมาเองทำปืนพม่าประดิษฐ์เนี่ยแหละซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปตามหานะครับผมรูปทั่วอินเทอร์เน็ตเท่าที่จะหาได้เลยว่าทางกองกำลังของ พี ดี เอฟ เนี่ยเขาผลิตอาวุธประเภทไหนแบบไหนกันขึ้นมาเพื่อเอามาใช้สู้กับปืนโรงงานเหมือนที่กองทัพพม่าใช้เนี่ยซึ่งพอผมได้ไปเห็นรูปต่างๆแล้วเนี่ยผมพูดเลยว่าผมเนี่ยนับถือนะครับผมอุดมการณ์และความกล้าความเสียสละของประชาชนชาวเมียนมามากเลยนะครับเพราะถ้าทุกคนได้เห็นรูปปืนต่อจากนี้เนี่ยทุกคนก็อาจจะช็อกนะครับผมว่าโอ้โหนี่เป็นปืนจริงๆเหรอเนี่ยมันใช้ยิงได้จริงหรือเปล่าซึ่งมันก็มีอาวุธหลากหลายประเภทมากเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมวดหมู่ของปืนเล็กยาวหรือว่าปืนไรเฟิลกันก่อนนะครับเรามาดูภาพแรกกันเลยนะครับผมนี่หลายคนอาจจะคิดว่าไอ้เจ็ดมึงเอาอะไรมาเปิดให้กูดูเนี่ยคนถือท่อไม้ไผ่เหรอทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นท่อไม้ไผ่นะครับผมแต่ผมเนี่ยกลับมองว่ามันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ฝึกนะครับผมเยาวชนฝึกวัยรุ่นฝึกประชาชนในการต่อสู้กับทหารพม่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีปืนจริงๆมาใช้ก็ตามเนี่ยอย่าว่าแต่เอาปืนจริงๆมาใช้ก็ตามเลยนะครับผมปืนที่เอาไว้ใช้ฝึกเนี่ยยังไม่มีเลยเป็นการเอาท่อไม้ไผ่มาติดกันนะครับผมอันนี้เนี่ยแค่น้ำจิ้มต่อไปเป็นอาวุธปืนจริงๆแล้วนี่เลยนะครับผมกระบอกนี้จากที่ผมดูจากรูปและวิเคราะห์เอาแบบง่ายๆนะครับผมน่าจะเป็นปืนระบบสปริงแบบป้อนลูกทีละนัดซึ่งระบบมันจะง่ายมากๆเลยเหมือนพวกปืนปากกานะครับ ผู้ใช้เนี่ยจะทำการดึงนะครับผมคันลังที่น่าจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะครับผมกับเข็มแทงชนวนเนี่ยดึงกลับมาเพื่อให้ไปเกี่ยวกับระบบชุดลั่นไกแล้วก็ป้อนกระสุนเข้าไปนะครับผมในรังเพลิงแล้วก็ทำการยิงนะครับผมยิงได้ทีละนัดทีละนัดเท่านั้นโดยที่กระสุนเนี่ยอาจจะเป็นกระสุนของ pistol caliber หรือว่าเป็นพวกกระสุนปืนพกก็ได้หรืออาจจะเป็นนะครับผมสร้างมาเพื่อขนาดของกระสุนปืนเล็กยาวกระสุนปืนไรเฟิลโดยจากที่ดูผ่านๆเนี่ยเวิร์กช็อปหรือว่าโรงงานของพวกเขาเนี่ยไม่น่าจะมีอุปกรณ์หนักนะครับผมอย่างพวกเครื่องมือทำเกลียวลำกล้องเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าลำกล้องของปืนพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่มีเกลียวด้วยซ้ำอาจจะเป็นปืนแบบ smoothbore ทำให้ความแม่นยำของมันเนี่ยนะครับผมอาจจะมีไม่มากสักเท่าไหร่แต่ก็ยังนับว่าเป็นอาวุธที่สามารถฆ่าคนได้อยู่ดีนะครับซึ่งนอกจากแบบป้อนกระสุนทีละลูกแล้วเราอาจจะยังได้เห็นนะครับผมการสร้างเป็นระบบป้อนกระสุนแบบ magazine เพื่อการใช้งานที่สะดวกมากขึ้นนะครับผมซึ่งจากรูปเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นกระสุนขนาดอะไรอาจจะเป็นกระสุนลูกซองก็ได้นะจริงๆแล้วซึ่งปืนเล็กยาวเนี่ยนอกจากระบบของสปริงชักยิงทีละนัดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีระบบ basic อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือระบบหักลำซึ่งอันนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยพอยิงเสร็จปุ๊บเราก็หักลำปืนนะครับผมดึงปลอกกระสุนเก่าออกแล้วก็ใส่นัดใหม่เข้าไปง้างนกแล้วก็ทำการยิงต่อได้เลยอันนี้เป็นระบบที่ basic นะครับกับอีกระบบหนึ่งที่อาจจะมีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับผมนั่นก็คือระบบกึ่งอัตโนมัติซึ่งจากเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยนะครับผมพวกปืนกึ่งอัตโนมัติส่วนมากของกองกำลัง พี ดี เอฟ เนี่ยจะเป็นปืนที่ยิงลูกของปืนพกนะครับผมอย่างพวกลูกเก้าไม่ก็ลูกจุดสี่ห้านะครับเพราะระบบกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันอาจจะเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนกว่าระบบอื่นๆถ้ายิงลูกขนาดใหญ่เนี่ยนะครับผมอย่างสมมติลูก ห้าจุดห้าหก เนี่ยพลังการทำลายล้างและ speed ของกระสุนเนี่ยนะครับผมมันเร็วกว่าและแรงกว่าลูกเก้าถึงสามเท่าเลยถ้าผลิตขึ้นมาเองเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเสียหายและพังได้และเป็นภัยต่อผู้ใช้งานเองส่วนมากเนี่ยเราจึงได้เห็นปืนพม่าประดิษฐ์ที่เป็น semi-automatic เนี่ยใส่ได้แค่ลูกของปืนพกนั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะมีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับผมเอาเป็นว่าเท่าที่ผมหามาได้แล้วกันขอแถมนิดนึงเนี่ยจริงๆเนี่ยมีการใช้เครื่องปริ้นสามมิติมาทำปืนให้กองทัพ พี ดี เอฟ ด้วยนะเออซึ่งเราก็ได้เคยทำคลิปแบบละเอียดไปแล้วสำหรับปืนกระบอกนี้โดยเฉพาะถ้าว่างๆเนี่ยก็สามารถไปดูกันต่อได้เลยนะครับอาทีนี้นอกจากพวกปืนเล็กยาวล่ะมีอาวุธประเภทไหนอีกพวกเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยก็มีนะครับผมมีการนำท่อเหล็กเนี่ยมาดัดแปลงเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบมิลลิเมตรนี่มัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า พม่าประดิษฐ์ชัดๆเลยนะครับอยากได้แรงกว่าเครื่องยิงลูกระเบิดใช่ไหมมีนะครับผมเอาจรวดไปเลยเป็นยังไงนี่นะครับผมเป็นรูปของฐานยิงจรวดที่ทางกองกำลังของ พี ดี เอฟ ท้องถิ่นเนี่ยผลิตกันขึ้นมาเองนอกจากรูปของฐานยิงจรวดที่เป็นบ้องๆแล้วเนี่ยยังมีนะครับผมตัวของจรวดเองเลยด้วยนอกจากจรวดแล้วเนี่ยยังมีอีกนะครับผมขอแถมอีกอย่างหนึ่งดูจากรูปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเบลอๆนะยังไม่แน่ชัดว่าเป็นอะไรแต่ขอเดานะครับผมว่าเป็นอาวุธประเภทปรสนะครับผมหรือว่าปืนไร้แรงสะท้อน น่าจะเอาไว้ยิงพวกรถบรรทุกนะครับผมหรือไม่ก็รถที่เกราะบางนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอาวุธที่ใช้แรงขับของดินปืนที่ทางกองทัพ พี ดี เอฟ เนี่ยผลิตกันขึ้นมาเองแล้วนอกจากอาวุธดินปืนล่ะกองทัพ พี ดี เอฟ เนี่ยยังมีอาวุธอื่นอีกไหมต้องบอกเลยนะครับผมว่าไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ช่วงท้ายคลิปเนี่ยแหละจากภาพที่ผมไปหามาเนี่ยนะครับผมยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่เลยว่าพวกเขาใช้อาวุธเหล่านี้ในการสู้กับปืน Assault Rifle ของทางกองทัพทหารพม่าได้ยังไงกันเรามาดูกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับผมเอาชิวๆก่อนเลยโล่กับกระบองครับนี่ทางตำรวจของพม่าเนี่ยมีโล่กับกระบองใช่ไหมทางกองทัพประชาชนก็มีบ้างนะครับผมสร้างขึ้นมาแล้วก็มีการออกแบบนะครับผมพ่นตราสัญลักษณ์ดูเท่มากๆเลยเป็นรูปสามนิ้วนะครับผมแล้วก็มีเขียนว่า People Defense Force อะไรก็ว่ากันไปอันนี้เนี่ยก็เอาไว้สู้กับโล่กระบองตำรวจในช่วงต้นๆของสงครามกลางเมืองนะครับที่ยังเป็นม็อบกันอยู่สองเลยเนี่ยนะครับผมนี่เลยหนังสติ๊กนะครับผมหรือว่า slingshot นี่เองก็เป็นอาวุธ basic นะครับผมของม็อบต่างๆที่เอาไว้ใช้ต่อกรกับตำรวจซึ่งถ้า slingshot มันยังธรรมดาไปนะครับยกระดับขึ้นไปหน่อยละกันธนูเลยเป็นยังไงล่ะนี่เลยนะครับผมภาพของการใช้ธนูในการต่อสู้กับกองทัพตำรวจหรือกองทัพทหารโดยที่ธนูเนี่ยก็ไม่ใช่ธนูนอกธนูนำเข้าอะไรเลยเป็นธนูไม้ไผ่ที่ทำกันขึ้นมาเองเนี่ยแหละครับผมเออแต่ถ้าจะให้ที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมผมขอมอบความสุดให้กับปืนกระบอกนี้เลยนี่เลยนะครับผมมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยที่อาจจะเข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้มีความชื่นชอบหรือไม่ได้มีความรู้เรื่องปืนสักเท่าไหร่ก็อาจจะงงนะว่านี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ยดูรูปร่างเหมือนปืนลมเลยนะครับมันใช่หรือเปล่าใช่ปืนลมไหมถ้าศัพท์ที่เขาใช้เรียกกันเนี่ยนะครับเขาจะเรียกปืนพวกนี้ว่าปืนแอลกอฮอล์ครับมันเนี่ยเป็นปืนที่ใช้แรงขับเคลื่อนจากแรงดันของการเผาไหม้ของแอลกอฮอล์ตัวปืนเนี่ยนะครับผมส่วนมากเนี่ยก็จะทำจากวัสดุง่ายๆอย่างพวกท่อเหล็กท่อแป๊บไม่ก็ท่อ พี วี ซี ที่จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็จะมีส่วนนะครับผมที่เป็นกระปุกไว้ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปหรือว่าฉีดพวกสเปรย์ทำผมอะไรก็ตามที่มันมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่เนี่ยอัดเข้าไปนะครับพอจะยิงเนี่ยเราก็จะใช้กลไกนะครับผมของพวกปืนจุดเตาแก๊สอะไรอย่างนี้เนี่ยจุดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเกิดการระเบิดขึ้นก็จะขับนะครับผมกระสุนเนี่ยออกไปโดนยังเป้าหมายซึ่งกระสุนที่ใช้เนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นพวกลูกแก้วหรือไม่ก็ลูกเหล็กอะไรต่างๆนานาว่ากันไปและถ้าถามว่าอานุภาพการทำลายล้างเนี่ยรุนแรงไหมส่วนตัวเนี่ยผมไม่รู้แน่ชัดนะครับว่ามันแรงขนาดไหนแต่เชื่อว่ายิงโดนคนเนี่ยถ้าเกิดโดนหัวเนี่ยอ่ะมีโอกาสตายได้นะแต่ยิงโดนตัวเนี่ยก็คงไม่หรอกนะครับแรงขับเนี่ยมันคงไม่รุนแรงเท่าปืนแต่ก็น่าจะแรงกว่าการใช้หนังสติ๊กนะครับแต่ด้วยความที่อาวุธประเภทนี้เนี่ยมันอาจจะแม่นยำกว่ามันอาจจะยิงง่ายกว่าหรือเปล่ามีการผลิตกันมากมายเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่กองกำลัง พี ดี เอฟ ในช่วงแรกๆเนี่ยชอบใช้กันเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าทุกคนมันทำกันขึ้นมาเองได้ไงด้วยข้าวของในบ้านง่ายๆเลยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นอาวุธของเหล่าพี่น้องชาวพม่าแล้วเนี่ยก็น่าจะมีความรู้สึกแบบผมนะครับที่คิดว่าพวกเขาเนี่ยกล้าหาญกันเป็นอย่างมากเลยที่ จับอะไรก็ได้ที่เอามาสามารถต่อสู้ได้เพื่อปกป้องชีวิต ปกป้องทรัพย์สิน และปกป้องอุดมการณ์ที่พวกเขารักนะครับผมต้องขอบอกเลยว่าผมเนี่ยขอชื่นชมนะครับการต่อสู้ของพี่น้องชาวพม่าและพี่น้องชนกลุ่มน้อยทุกกลุ่มเลย หวังว่าจะได้รับชัยชนะในเร็ววันนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้เป็นข้อมูลที่สดๆร้อนๆนะครับผมได้ทำการ research เองเลยเอามาหาเองตามเน็ตเลยเอามาให้ทุกคนได้ฟังกันหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือพลาดไปตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับทุกคน bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ